เคล็ดลับประหยัดภาษีหลักล้าน สัมมนาสำหรับผู้ประกอบการหรือเจ้าของกิจการที่ไม่อยากเสียภาษีแพง เพราะไม่รู้ช่องว่างของกฎหมาย เทคนิคดีๆ ที่มีเฉพาะสรรพากรเท่านั้นที่รู้ กับ อาจารย์นวลวรรณถนอมดิศกุล อดีตข้าราชการกรมสรรพากรมากกว่า สิบเจ็ด ปี เจ้าของเพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert รวมข้อผิดพลาดที่เจ้าของกิจการหลายคนที่ไม่รู้ช่องของกฎหมายแล้วมา private consult กับพี่นวลทิ้งเงินไปหลายสิบล้าน อย่างเช่นช่วงของโควิดที่ผ่านมาสรรพากรให้คุณสามารถนำค่าจ้างพนักงานที่เงินเดือนไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน และในกิจการมีคนงานไม่ถึง สองร้อย คน สามารถนำค่าใช้จ่ายมาใช้ได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติคุณจ่ายค่าจ้างพนักงานไปสามล้าน แต่คุณสามารถเอาค่าใช้จ่ายมาใช้ได้มากถึง เก้า ล้านต่อเดือน และเป็นระยะเวลาถึง สี่ เดือน ซึ่งบางคนไม่รู้เพราะบัญชีไม่รู้เจ้าของไม่รู้ นี่คือเงินที่หายไปของเจ้าของกิจการ และข้อควรระวังสำหรับเจ้าของกิจการ เพราะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป แพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีรายได้มากกว่า หนึ่งพัน ล้าน จะต้องรายงานข้อมูลรายรับให้กับทางกรมสรรพากรรับรู้รับทราบ และบางคนก็รับเงินได้ผ่านการโอนโอนโอนผ่านบัญชีธนาคาร ซึ่งสรรพากรเองก็มีเรื่องของกฎหมายภาษี e-payment ให้ธนาคารนำส่งข้อมูลรายรับถึงเกณฑ์ สี่ร้อย ครั้งและเกิน สอง ล้านบาท และถ้าไม่ถึง สอง ล้านบาทขึ้นไป แต่ถ้ารายรับมากถึง สามพัน ครั้งขึ้นไป ไม่ดูจำนวนเงิน ธนาคารแบงก์ non-bank e-wallet ทั้งหลายก็ต้องส่งข้อมูลเก็บเข้าไปสู่ระบบ Big Data ของทางกรมสรรพากรมากกว่า สิบ ปี ก็อาจจะสร้างปัญหาภาษีย้อนหลังให้กับคุณในอนาคตได้ วิธีแก้ปัญหา พี่นวลถึงได้จัดสัมมนารู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้าน มาช่วยชี้ช่องของกฎหมายที่ถูกต้องถูกวิธีและถูกกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสัมมนานี้ค่ะ พี่นวลจะชี้ช่องเพื่อแก้ปัญหาทางภาษีให้คุณในเบื้องต้น นอกจากนี้นะคะ ในสัมมนานี้นะคะ พี่นวลจะสอนเทคนิคนะคะ ที่ลูกศิษย์พี่นวลที่มาเรียน private consult นี่แหละค่ะ เป็นนักบัญชีนะคะ กู้เงินนะคะ ในนามส่วนตัวเพื่อไปทำโรงงานของนิติบุคคลเป็นหลักสิบล้าน แต่ ไม่สามารถนำเงินสิบล้านตรงนั้นนะที่กู้ส่วนตัวค่ะมาใช้ได้สักบาทเลยนะเพราะว่าพอถึงเวลาปุ๊บอะค่ะต้องเอาเงินส่วนตัวไปจ่ายแบงก์พร้อมกับดอกเบี้ยแต่วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังจะกู้เงินจะดีกว่าไหมคะถึงคุณกู้ในนามบุคคลทำยังไงอะให้อะค่ะนิติบุคคลของคุณนะคะเป็นคนจ่ายทั้งต้นเงินและดอกเบี้ยและคุณจะได้เอาค่าใช้จ่ายตรงนั้นมาใช้ในแบบที่สรรพากรยอมรับซึ่งพี่นวลจะชี้ช่องให้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะหลายๆคนนะคะเวลาที่เจอสรรพากรเข้าไปตรวจสอบภาษีอากรในกิจการสิ่งหนึ่งที่จะเจอบ่อยมากก็คือเรื่องของสัญญาซึ่งปรากฏว่าหลายๆคนไม่เข้าใจเรื่องของสัญญาแล้วเข้าใจผิดในเรื่องของอากรแต่พอสรรพากรนะคะมาตรวจสอบในกิจการพบปุ๊บเนี่ยคุณนะคะทำไม่ถูกต้องคุณจะเจอเงินเพิ่มอากรมากถึงหกเท่าและพี่นวลนะคะจะมาชี้ช่องให้ในสัมมนารู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้าน สัมมนาที่จะช่วยคุณให้เข้าใจกฎหมายแบบง่ายๆและนำไปใช้นะคะกับกิจการของคุณและถ้าวันนี้ค่ะเราเองอะค่ะเป็นคนหนึ่งที่ผ่านมาค่ะไม่เคยรู้เลยว่ามันมีกฎหมายแบบนี้อยู่ด้วยนะแต่ถ้าเรารู้ปุ๊บอะค่ะคุณจะเอาสิ่งที่พี่นวลสอนนะคะไปใช้วางแผนในกิจการของคุณเพื่อที่คุณนะคะจะได้เอาต้นทุนที่คุณมีอยู่จริงไปใช้เซฟภาษีในกิจการทั้งชีวิตที่คุณรู้นะคะถ้าสนใจนะคะสามารถทักทีมงานเพื่อรับราคาพิเศษค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ